ชีวิตของคนจนกับคนรวยเนี่ยมันช่างผิดกันราวฟ้ากับดินเชียวครับ บ้านกำนันผ่อนนะร่ำรวยมีอำนาจใครๆก็เกรงใจ ส่วนบ้านนายทัพนางแปรนั้นสุดแสนจะยากจน ปลูกบ้านอยู่ไม่ห่างจากบ้านกำนันหรอกจะเรียกว่าบ้านมันก็ไม่ใช่หลังคามุงด้วยผ้ายาง ข้างฝาก็ถุงปุ๋ยเศษกระดาษลัง มีที่นอนเป็นแคร่ซึ่งทำด้วยไม้ไผ่ หม้อข้าวเตาไฟก็กองอยู่กับดินทรัพย์สินมีค่าอะไรก็ไม่มีสักอย่าง นายทัพแกมีอาชีพหาปลาขาย มีเรืออีแปะลำเล็กๆคู่ชีพ มีเบ็ดมีตาข่าย มีแหมีลอบนั่นแหละคือสมบัติที่มีค่าที่สุดของสองผัวเมีย แกอยู่กันมานานหลายปีแต่ไม่มีลูก ส่วนกำนันผ่อนนั้นมีลูกชายเพียงคนเดียว แต่นิสัยก็ไม่เอาไหน วางอำนาจไปทั่วหนังสือก็เรียนแค่อ่านออกเขียนได้ เที่ยวตะลอนตะลอนไปวันๆลูกชายคนนี้ชื่อนายโอ แต่จะยังไงก็แล้วแต่กำนันกับเมียก็รักลูกมากเหลือเกินไม่เคยขัดใจ กำนันกินข้าวเย็นเสร็จ ถ้ามีของเหลือก็จะตะโกนเรียกนายทัพมาเอาไปกิน ส่วนมากก็จะมีแต่ผักกับน้ำแกงส่วนเนื้อปลาหรือว่าเนื้อหมูเนื้อไก่นี่ไม่มีเหลือแล้ว นางแปรก็จะบอกว่าจะไม่เอาก็เกรงใจนายทัพก็บอกว่ายังดีที่เขามีน้ำใจให้ บางอย่างกินไม่ได้ก็แอบเททิ้งบางวันขนมหม้อแกงที่กำนันและเมีย ให้ทานกับนายทัพ ก็ตักกินกันเละเทะเหลือก็เรียกให้นายทัพเอาไปกิน คนที่ยากไร้ก็จำใจมารับบางครั้งก็กินไม่ลง ส่วนกำนันก็คิดว่าคนจนๆมันจะกินเศษกินเดนยังไงก็ได้ ก็มักจะคุยให้ชาวบ้านฟังว่าครอบครัวนายทัพเนี่ยรอดมาได้ก็เพราะ กับข้าวแล้วก็ขนมที่แกมอบให้ แต่ความเป็นจริงที่บ้านนายทัพนี่มักจะแกงส้มทอดปลาที่หามาได้สดๆบางวันก็ย่าง บ่อยครั้งที่นายทัพจะนำปลาย่างปลาเค็มเอาไปให้กำนัน ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆผักสดสายบัว นายทัพก็นำไปให้อย่างดี ขอบใจนะ เดี๋ยวเย็นนี้บ้านข้าแกงไก่เองมาเอานะ ตกเย็น เมียกำนันก็แกงเขียวหวานไก่กินกับปลาเค็มแดดเดียวทอดของนายทัพ กินเสร็จก็เรียกนายทัพให้มาเอาน้ำแกงที่กินเหลือก็มีแต่มะเขือกับน้ำแกงเท่านั้นแหละ นางแปรก็บอกว่าจะเรียกให้ทำไมก็ไม่รู้เนื้อหนังก็ไม่มี เอาไปเททิ้งเถอะพี่ ฉันละเบื่อจริงๆเรามีแต่ของดีๆไปให้แต่ดูสิแกเอาแต่เศษอาหารมาให้เรา กับข้าวของเราเองเนี่ยยังน่ากินกว่าตั้งเยอะ ถึงนานๆจะได้กินหมูกินไก่แต่เราก็ไม่เคยอดทำทานให้เราแบบนี้ตายไปก็จะได้กินแบบนี้แหละวัดวาก็ไม่เคยไปนางแปลว่าอย่างนั้น น่ะช่างมันเถอะ เราอย่าไปขัดใจ แกให้เราเราก็รับไว้ไอ้ให้นะไม่เท่าไรหรอกแต่ไอ้ที่ไปคุยกับชาวบ้านนะสิ ใครๆก็บอกว่าเราน่ะโชคดีที่กำนันเลี้ยงดู มีแต่เรามากกว่าที่เลี้ยงดูกำนัน ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นผักเป็นมะม่วงเป็นกล้วยเราก็ให้เป็นประจำ พอเห็นกล้วยออกเครือมะม่วงเริ่มลูกใหญ่ก็มายืนมองเราก็ต้องแบ่งให้ทีนึงเป็นตะกร้า บ้านแกที่ทางก็เยอะดันไม่ปลูกไว้กินบ้างเลย นาก็ให้เขาเช่า ข้าวเปลือกข้าวสารก็ได้มาฟรีๆ ไหนจะมะพร้าวที่ชาวบ้านสวนฝั่งโน้นก็มาให้ฟรีอีก แกแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรมากมายเลยนะ นางแปลว่าอย่างเอื่อมระอาทีเดียว วันหนึ่งปรากฏว่านายทัพนี่เอาปลาไปขายส่งที่ตลาด ไปเจอเจ้าโอลูกกำนันกินเหล้ากับเพื่อนๆเจ้าโอเมาไม่ได้กลับบ้านทั้งคืน กินกับลูกชายเจ้าของร้านเหล้านี่แหละกับเพื่อนอีกสองคน เจ้าโอเห็นนายทัพไปส่งปลาก็ร้องเรียก ลุงทัพมาที่หน่อยสิ มีอะไรหรือครับ ขอยืมเงินหน่อยสิ เดี๋ยวเย็นนี้จะคืนให้ มีเท่าไหร่เอาไม่หมดเงินฉันหมดขี้เกียจกลับไปขอแม่ตอนนี้ นายทัพก็ส่งเงินทั้งหมดที่ขายปลาได้วันนั้นให้เจ้าโอไป กลับมาบ้านก็ถูกนางแปรต่อว่าว่าทำไมให้ไปจนหมดไม่รู้จะเก็บไว้บ้าง นายทัพก็บอกว่าจะเก็บได้ยังไงยังไม่ทันจะเอาเงินใส่กระเป๋ายังกำอยู่ในมือเลย ก็ต้องให้ไปหมด แต่เดี๋ยวเย็นมันก็คงคืนให้แหละเงินกำนันก็มีเยอะแยะไป ตกเย็นนายทัพก็เฝ้ามองว่าเจ้าโอนี่มันจะมาตอนไหน ก็ไม่มีวี่แวว จนสายอีกวันหนึ่งเห็นเจ้าโออยู่บ้านนายทัพก็เข้าไปหา ถามเอาเงินที่เจ้าโอยืมไปเพราะนายทัพจะเอาเงินไปซื้อแหใหม่ เจ้าโอโวยวายว่าเงินอะไร ใครไปยืมลุงตอนไหน ปรากฏว่ากำนันกับเมียเดินออกมาดู เงินอะไรของเอ็งไอ้ทัพ เงินที่โอ้เขายืมผมเมื่อวานที่ตลาดนะครับ ผมจะเอาไปซื้อแหใหม่ ผมไม่ได้ยืมนะพ่อ ลุงทัพนะมาขี้ตู่เอาเงินนะเนี่ยเจ้าโอหายเมาแล้วลืม กำนันก็บอกว่า มึงละเมอไปหรือเปล่าไอ้ทัพ ลูกกูนะมีเงินใช้ตลอดไม่เคยยืมใคร กลับบ้านไปอย่ามาแกล้งบ้าเดี๋ยวก็เตะคว่ำนะกำนันว่าอย่างนั้น นายทัพก็เลยเดินกลับมาด้วยความผิดหวังแล้วก็โมโหแต่ก็ไม่อยากจะต่อปากต่อคำนางแปรเนี่ยถึงกระด่าเจ้าโอ นายทัพอึดอัดใจที่ต้องอยู่บ้านใกล้ๆกับกำนัน ที่ดินงานกว่าๆที่นายทัพกับนางแปรมีอยู่นี่ปลูกพืชผักไว้สารพัด เครื่องแกงมีครบ บ้านกำนันจะต้มยำทำแกงผัดผักบุ้งผักคะน้าถั่วฝักยาวพริกขี้หนู ก็จะมาเก็บเอาโดยที่นายทัพกับนางแปรไม่ต้องเอ่ยปากให้ ที่หมู่บ้านนี้ยังมีบ้านของป้าแดงที่มีฐานะดีออกเงินกู้อีกราย ที่อยู่บ้านไม่ห่างจากบ้านนายทัพเท่าไหร่ แต่ครอบครัวแกไม่เคยมายุ่งกับนายทัพ ป้าแดงแกมีลูกหลายคนทั้งผู้หญิงผู้ชาย เมื่อนางแปรเบื่อหน่ายครอบครัวกำนันก็เลยไปบอกขายที่อันน้อยนิดเนี่ยให้กับป้าแดง เพื่อที่จะไปเช่าแผงที่ตลาดขายผักขายปลา จะหาบ้านเช่าถูกๆอยู่แล้วค่อยๆสร้างฐานะ แล้วค่อยหาซื้อที่ปลูกบ้านใหม่ ป้าแดงแกก็เดินมาดูที่ของนายทัพที่เชื่อมต่อกับที่ของตัวเองเห็นพืชผักมากมายปลูกเต็มไปหมดก็ชอบใจ ตกลงซื้อที่ของนายทัพในราคาสมน้ำสมเนื้อไม่เอารัดเอาเปรียบ นายทัพก็รื้อบ้านทิ้งเอาแต่ของที่จำเป็น กำนันกับเมียก็เดินมาดู ป้าแดงกับลูกก็เดินมาดูด้วย กำนันก็ถามว่า มึงจะไปไหนวะไอ้ทัพ ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยเชียวนะ ผมจะไปอยู่ขายของที่ตลาดครับ โอ้นี่มึงมีปัญญาหาที่ตลาดอยู่เลยแล้ววะฮะ งั้นพวกพืชผักมะม่วงกล้วยนี่ข้ายึดนะเว้ยเดี๋ยวข้ามารดน้ำเอง นายทัพกับนางแปรก็เงียบ ป้าแดงก็ถามว่า กำนันจะยึดไว้เก็บกินเหรอก็เออสิวะ ไอ้ทัพกับเมียมันก็ได้แกงได้กับข้าวขนมที่ข้าให้แทบทุกวัน มันย้ายไปต้นไม้ต้นไร่มันก็ไม่มีใครดูข้าก็ต้องดู ป้าแดงก็บอกว่า กำนันไม่ต้องมายุ่งกับข้าวของไอ้ทัพมันหรอก ฉันจะเอาเอ็งจะมาเอาได้ไงนี่ข้าเป็นกำนันนะข้ามีสิทธิ์ แกจะมาเอาได้ยังไงนางแดง ทำไมจะเอาไม่ได้ ฉันซื้อที่มันแล้ว มันเป็นที่ดินของฉันกำนันอย่ามาวุ่นวายเลย เดี๋ยววันอาทิตย์นี่ฉันจะให้คนเอาลวดหนามมากั้น กำนันหน้าหงายพาเมียเดินกลับบ้าน นายทัพได้แผงขายผักก็เลิกทำบาปหาปลา คิดว่าขายผักก็คงจะพอกิน วันหนึ่งเจ้าโอเมามาเห็นนายทัพขายผักอยู่กับนางแปรก็เดินปรีเข้ามา ลุงทัพ ยืมเงินหน่อยสิมีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาคืนนะ นางแปรก็บอกว่าให้ไม่ได้หรอก ครั้งที่แล้วให้ไปก็ไม่คืนหายเมาก็ทำลืมฉันไม่ให้ฮะ เอ้ยนี่พวกลุงกับเมียไม่เกรงใจพ่อกำนันแล้วเหรอถึงพูดแบบเนี้ย ข้าวแดงแกงร้อนที่ให้กินนี่ไม่ได้มีความสำนึกบ้างเหรอ แกงที่พ่อเองให้มาเนี่ย เองก็รู้ว่ามีแต่น้ำแกงใครจะกิน แล้วตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่นอกเขตการปกครองของกำนันแล้วจะต้องให้เกรงใจอะไรอีก อยู่ใกล้กันก็เอารัดเอาเปรียบตลอดเอาของดีๆไปกินแล้วก็มาเรียกให้น้ำแกงให้เศษขนม ใครกันแน่ที่มีบุญคุณนางแปรตอบโต้อย่างหมดความเกรงใจ เจ้าโอนี่รวบผักไปกำใหญ่ฟาดลงกับพื้น พวกพ่อค้าแม่ค้าก็รีบมาจับตัวไว้ พ่อค้าหมูบางคนถือมีดปังตอมาเฮ้ยมันจะมากไปแล้วนะ มึงถือว่าเป็นลูกกำนันแล้วจะมารังแกคนอื่นหรือไง มึงอยากจะติดคุกใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเล่นเอาให้พ่อมึงออกจากกำนันเลย มึงไปเลยมาทางไหนไปทางนั้นไม่งั้นกูฟันหัวแบะแน่ไอ้เด็กเปรต นับแต่นั้นเจ้าโอก็ไม่กล้ามาวุ่นวาย มีแต่เมียกำนันเท่านั้นที่ไม่มีเครื่องแกงไม่มีผักฟรีกินก็ต้องมาซื้อที่ตลาด ปลาก็ไม่มีใครให้ฟรี มาซื้อผักที่ร้านนายทัพก็ต่อแล้วต่ออีก นางแปรรำคาญก็เอาผักที่คัดออกยกให้ไปก็มีที่พอจะกินได้บ้างทิ้งบ้าง เมียกำนันก็เอา แล้วก็บอกแหมไม่เอาของดีๆให้บ้างเลยนะ ตอนนี้ของดีๆฉันก็มีไว้ขาย ไอ้ที่ขายไม่ได้ก็มีไว้ให้ก็เหมือนกับที่บ้านกำนันให้ฉันนั่นแหละ เหลือแต่น้ำแกงมาให้ก็กินไม่ได้ เหมือนกับปลาผัวฉันก็เลิกหาคงไม่มีอะไรให้หรอกจ้ะถ้าจะเอาฟรีก็มีแต่ผักที่มันใกล้จะเน่าเท่านั้นแหละที่ให้ได้ แต่ถ้าจ่ายเงินก็จะได้ของดีไป นางแปลว่าอย่างนั้น นี่แหละครับคนเราทำอย่างไรมันก็ได้อย่างนั้นล่ะทำทานด้วยเศษอาหารที่ไม่มีเนื้อมีหนังขนมก็เละเทะ มันก็สุดท้ายก็ต้องได้ผักเน่าๆไปเลือกกินเอา ปกติแล้ว นายสุนทรนี่ไม่ใช่คนชอบเข้าวัดเข้าวา แกมีความรู้สึกว่าตัวแกน่ะเป็นคนบาป แต่เป็นบาปที่ไม่รู้จักสะสางล้างบาปให้แก่ตัวเอง แล้วก็ยิ่งทำบาปหนักด้วยการกินเหล้าเมายา ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงชวนไปทำบุญ แกก็ยังเหน็บแนมพระ ให้คนชวนนี่เจ็บช้ำอีกว่าพระน่ะดีแต่สอนคนอื่น ที่ตัวพระเองนะกลับสะสมเงินทองเพราะไม่ต้องใช้จ่ายอะไร แล้วก็มีเหตุผลที่ให้นายสุนทรต้องเข้าวัดจนได้ เป็นสำนักสงฆ์ที่เรียกว่าพระป่า เหตุก็เพราะว่านายสุนทรมีรถปิกอัพมือสองอยู่คันหนึ่ง รถเวรกรรมคันนี้นับตั้งแต่แกซื้อมาเป็นสมบัติอุบัติเหตุเกิดขึ้น4 ครั้งแล้ว มันเป็นอุบัติเหตุแรงๆที่เกือบจะตายหลายหนจนบริษัทประกันเขาส่ายหน้า กูรู้ว่ามึงไม่เชื่อพระเชื่อเจ้าอะ แต่มึงก็น่าจะลองไปคุยกับพระบ้างนี่เผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนั่นแหละ นายสุนทรถึงได้เข้าวัด เมื่อเข้าไปในสำนักสงฆ์แห่งนี้บรรยากาศร่มรื่นที่พระท่านพยายามจะสร้างให้มันเป็นสวนป่า สร้างให้มันใกล้เคียงกับป่าแล้วก็มีประโยชน์ใช้สอยด้วย นายสุนทรถึงได้ค่อยผ่อนคลายทิฐิ ยิ่งเมื่อเห็นการวางตัวของท่าน ความมีเมตตาหรือจะเรียกว่าความมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั่วไปไม่มีข้อยกเว้น นายสุนทรก็เริ่มมาเที่ยวที่สำนักนี้บ่อยขึ้น ได้สนทนากับท่านแล้วก็รับใช้ตามความรู้ความสามารถเช่น ช่วยขับรถรับส่ง เขียนป้ายปลูกสร้างอาคารชั่วคราวถางหญ้าร่วมกับอุบาสกอุบาสิกาซึ่งมีไม่น้อย ที่เต็มใจมาช่วยท่านทำงานเป็นการบริจาคทานแรงงานให้กับพระศาสนา หลังจากมาเที่ยวก็กลายมาเป็นทำบุญ แล้วก็มาค้างคืนที่วัดเป็นครั้งคราวครั้งละคืนสองคืน เสร็จแล้วแกก็เห็นว่ามันสงบร่มเย็นแล้วก็สบายใจดี มีเวลาทบทวนตัวเองว่าอะไรที่ผ่านมาของคนเราเนี่ย บางทีมันไม่เข้าท่าหรือบางทีมันอันตรายด้วยซ้ำ แต่เราก็ทำไปแล้วเพราะความขาดสติ การมานอนในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ก็นับเป็นประสบการณ์ที่ดีซึ่งแกได้พบประสบการณ์ที่แกไม่คิดว่าจะเป็นไปได้มาก่อน อย่างเช่นเรื่องของวิญญาณเรื่องของภพชาติและโอปปติกะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอปปติกะหรือว่าวิญญาณที่ยังล่องลอยหาที่ผุดที่เกิดไม่ได้ ด้วยเงื่อนไขหรือวิบากแห่งกรรม ซึ่งท่านพระอาจารย์ใหญ่ของสำนักท่านเคยพูดเรื่องนี้ให้ฟังว่าพวกเนี้ยคือเปรต แล้วทุกวันนี้ยังมีเปรตอยู่อีกเหรอครับ นี่เป็นข้อสงสัย เพราะเคยเชื่อว่าเปรตหรือว่าผีสางทั้งหลายนี่เป็นเรื่องพ้นสมัยมันห่างไกลย้อนลึกจากยุคปัจจุบัน อันเป็นยุควิทยาศาสตร์ก้าวหน้า เมื่อมีคำถามเช่นนี้ นายสุนทรก็เลยได้ฟังเรื่องเปรตที่ปรากฏกายให้ใครต่อใครเห็นณสำนักสงฆ์แห่งนี้หลายคน รวมทั้งพระอีกหลายรูป การปรากฏของเปรตตนนี้ปรากฏอยู่นอกเขตสำนัก เพียงแต่วนเวียนเป็นรูปร่างต่างๆเช่นเป็นหมาดำตัวใหญ่ตัวขนาดลูกม้า เดินตัดหน้ารถช้าๆตรงป่ารกทางเข้าสำนัก จนผู้พบเห็นต้องจอดให้มันเดินหน่วยนาดผ่านหน้าไป ขณะที่ผู้พบเห็นนี่ขนลุกขนชันต้องสวดมนต์แผ่เมตตากันผิดผิดถูกถูก บางทีก็ปรากฏร่างเป็นแมวใหญ่ ราวกับเสือปลากระโจนขึ้นเกาะกระโปรงหน้ารถ แยกเขี้ยวข่มขู่คนที่อยู่ในรถให้ขวัญหายจนกระทั่งเป็นไข้ บางครั้งก็เป็นอีแร้งหัวโล้นตัวมหึมาเกาะอยู่บนยอดหว้าตายซาก เกาะอยู่นิ่งนานยามพลบค่ำแล้วก็กระพือปีกบินฉวัดเฉวียนไปรอบสำนักหลายรอบ เหมือนพยายามจะบินลงมาในบริเวณสำนักแต่ก็เหมือนกับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขัดขวางไว้ก็ได้แต่บินวนไปเวียนมา ที่เห็นแจ่มแจ้งกว่านั้นก็คือการสำแดงตนเป็นร่างคล้ายมนุษย์ แต่ก็เป็นมนุษย์ที่มีร่างกายใหญ่โตผิดปกติเกินกว่ามนุษย์ถึง2 เท่า เดินวนเวียนวูบวูบขณะที่พระเณรและญาติโยมนั่งปฏิบัติธรรมกันอยู่อย่างสงบ แล้วก็ยังสำแดงฤทธิ์ด้วยการโยกคลอนต้นไม้ต้นหญ้ารอบบริเวณสำนักให้ปั่นป่วนเหมือนเกิดพายุ พระอาจารย์ท่านกรุณาเล่าให้ฟังว่าเปรตคนนั้นน่ะคือนายสนั่นหรือว่าทิดนัน ท่านเล่าว่าเมื่อท่านได้รับบริจาคที่ตรงนี้เมื่อ10 กว่าปีก่อน ที่นี่ยังเป็นทุ่งโล่งมีหนองน้ำเล็กๆหนองน้ำใหญ่ที่เห็นเนี่ยเกิดจากการพัฒนาทีละเล็กทีละน้อย ต้นไม้ใหญ่ก็มีเพียงต้นหว้าซึ่งตอนนี้ตายซากไปแล้ว ต้นไม้ที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นไม้ที่ญาติโยมเขาช่วยกันปลูกเรื่อยมา เมื่อท่านกับลูกศิษย์ 4-5 รูปมาอยู่ที่นี่ก็เริ่มสร้างกุฏิง่ายๆพร้อมทั้งศาลาปฏิบัติธรรม ต่อมาลูกศิษย์ฆราวาสคนหนึ่งก็นำทิดนันมาช่วยงานวัด ทิดนันนี่อายุราวๆ40มีรถปิกอัพอยู่คันหนึ่ง นอกจากขับรถเป็นแล้วทิดนันก็เคยบวชเรียนมาแล้วหลายพรรษา รู้เรื่องการปฏิบัติกับพระดีนอกจากนี้ยังมีความรู้ทางช่างหลายแขนง ทั้งช่างก่อสร้างช่างไฟแล้วก็ช่างเครื่องยนต์ พระอาจารย์ใหญ่ก็ยินดีที่มีคนมาช่วยโดยโยมท่านนั้นเป็นผู้จ่ายเบี้ยเลี้ยงให้ทิดนันพอสมควร ตั้งแต่นั้นมาทิดนันก็ดูแลรับใช้พระที่สำนักสงฆ์เรื่อยมาก็ได้รับความไว้วางใจเกือบทุกเรื่อง วัดป่าสมัยนี้เปลี่ยนไปตามยุคสมัย กิจนิมนต์เกิดขึ้นตามความจำเป็นและความต้องการของญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา พระท่านรับถวายรถตู้ไว้ใช้จากลูกศิษย์ ทิศนันก็ขับทั้งรถตู้แล้วก็รถตัวเอง งานในสำนักก็มากขึ้นเพราะว่าญาติโยมพูดกันปากต่อปากให้มาที่สำนักสงฆ์ของท่านเพื่อมาปฏิบัติบ้าง มาทำบุญบ้างมาดูโชคชะตาราศีบ้าง บางคนก็มานั่งสงบจิตใจมาสนทนาธรรม วัดเปิดกว้างไม่ว่าจะเป็นพุทธเป็นคริสต์อิสลามหรือว่าศาสนาไหนก็ไม่กีดกันหวงห้าม เมื่อญาติโยมมีศรัทธามากการเงินการทองในสำนักก็มากขึ้น ทิศนันก็มีโอกาสจับเงินส่วนนี้เพราะต้องไปซื้อของที่จำเป็นหรือว่าจะเรียกว่าปัจจัย เช่นซื้ออาหารสดผักสดมาปรุงเพิ่มเติมเพื่อเลี้ยงดูญาติโยม ซื้อน้ำมันใส่แกลลอนใหญ่ๆมาเติมเครื่องทำไฟฟ้าเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้า ท่านอาจารย์ท่านก็รู้ว่ามีการเบียดบังบ้างแต่ท่านก็เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเมื่อคิดว่าคนทำงานหนักก็ควรจะได้รับค่าตอบแทนบ้าง ทิศนันคิดอย่างนี้ท่านก็รู้ท่านเพียงแต่เปรยๆว่าค่าใช้จ่ายในสำนักมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะต้องช่วยกันประหยัดทิศนันก็รับรู้เช่นเดียวกัน ที่จริงทิศนันเป็นคนรู้บาปรู้บุญอาจารย์ก็รู้ว่าทิศนันกำลังสู้กับตัวเองเพราะว่าคลุกคลีอยู่กับเงินทองที่ดูเหมือนจะได้ง่ายๆ จากการบริจาคเพราะความศรัทธา พระท่านก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนอกจากเอามาบำรุงสำนักหรือว่าซื้อของที่จำเป็นอย่างอื่นก็มีคนถวายแล้ว ทีนี้เงินก็อย่างที่รู้ว่ามันเป็นตัวแปรสันดานมนุษย์ได้อย่างร้ายกาจที่สุดคนที่เคยเห็นว่าเงินไม่สำคัญเท่ากับศรัทธา แต่พอมีโอกาสและไม่มีใครใส่ใจเช่นซื้อน้ำมัน40 ลิตร มันก็จะย้ายไปอยู่ที่รถของทิศนันซะ10 ลิตร หลายสิบลิตรเข้ามันก็เป็นร้อยร้อยลิตร รวมทั้งเศษเล็กเศษน้อยที่ไม่น่าใส่ใจอีกไม่น้อย กิจกรรมนั้น100 บาทอีกกิจกรรมหนึ่ง300 บาท เห็นเม็ดเงินมากขึ้นเย้ายวนใจความละโมบเป็นจิตใต้สำนึก เงินทำให้จิตสำนึกเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันโดยธรรมชาติแม้ว่าจะผ่านการฝึกมา หากแต่ว่าทนแรงเร้าของกิเลสไม่ได้ก็ถึงแก่การพ่ายแพ้ ทิศนันมีมือถือถึง2 เครื่องเครื่องหนึ่งเป็นของสำนักอีกเครื่องเป็นของส่วนตัวการเงินการทองไม่เดือดร้อน เดือนหนึ่งกลับไปบ้าน2 หนขนข้าวสารอาหารแห้งไปให้ลูกเมียที่บ้าน การแต่งเนื้อแต่งตัวก็ดูดีขึ้นทุกวัน วันหนึ่งทิดนันก็กราบลาอาจารย์ขออนุญาตลาออกจากการเป็นโยมอุปถาก ซึ่งท่านก็ไม่ได้ทัดทานแถมยังให้เงินไปอีกก้อนหนึ่ง เพราะเห็นว่ารับใช้วัดมาเป็นเวลานาน ทิดนันมีเงินเมื่อกลับไปอยู่บ้านก็คบเพื่อนฝูงเก่าๆก็ประพฤติอย่างเก่าคือเที่ยวกินเที่ยวดื่มที่สุดก็ไปตายเพราะอุบัติเหตุ หลวงพ่อท่านบอกว่า ถึงทิดนันจะยังอยู่ที่วัด หลวงพ่อคิดว่าเขาก็จะต้องเจอแบบนี้สักวัน เพราะเท่าที่พิจารณาดูแล้ว บางสิ่งบางอย่างในตัวเขาบอกอาตมาว่าเขาจะเคราะห์ร้าย แต่ไม่ได้พูดเพราะไม่ใช่วิสัยที่จะพูดเพียงแต่ให้สติเท่านั้น ท่านก็รู้ว่าทิดนันนะอมอะไรต่ออะไรซะหลายเรื่องแต่ว่าไม่พูดนะดีที่สุด ท่านรู้อย่างไรว่าเรื่องแปลกๆที่หลายคนรวมทั้งพระ พบเห็นนั่นเป็นทิดนันแล้วก็เป็นเปรต ท่านบอกว่าท่านอยู่ที่นี่10 กว่าปีไม่เคยมีเรื่องประหลาดแบบนี้ คืนที่ทิดนันตายนะท่านสังหรณ์ เมื่อเพ่งสมาธิจิตท่านกลับนึกถึงทิดนันขึ้นมาอย่างผูกพันในฐานะที่เคยใกล้ชิดกันมานาน คืนนั้นนะมีอีกาใหญ่ตัวหนึ่งร้องไม่หยุดแล้วก็บินวนรอบสำนักเป็น10 รอบ พอหลังเพลญาติทิดนันก็มาแจ้งเรื่องตาย ครั้นถามเวลาที่เกิดเรื่องก็เป็นเวลาที่ตรงกับ เวลาที่อีกาใหญ่ตัวนั้นมาปรากฏตัวอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านก็นึกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าทิดนันนะคงจะไปแล้วแต่ไม่ไปที่ไหนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ ความนึกละอายหนึ่งก็เป็นการพันธนาการของกรรม พันธนาการนั้นทำให้จิตวิญญาณเป็นทุกข์สับสนไม่รู้หาทางแก้ไขมันก็เหมือนไปไหนไม่รอด แล้วหลวงพ่อจะช่วยเขาได้ยังไงมั่งครับ ก็ทำทุกอย่างนั่นแหละโยม พวกโยมก็ต้องช่วยกันทำบุญแล้วแผ่เมตตากันไป ก็จะช่วยให้หนักเป็นเบาอาตมาสงสารนะ แต่เขาทำตามบุพกรรมของเขาเอง เขาก็ต้องได้รับผลอย่างนี้โยมอย่าลืมเรื่องเวรกรรมเรื่องผีเรื่องเปรตนะมันมีทุกยุคทุกสมัยแล้วก็จะมีตลอดไปละโยม